วัสดีค่ะทุกคน
ค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศมาแปลงหญ้ากันนะคะ อนาคตเราจะเอาวัวมาลงมาดูกันค่ะว่า
มีอะไรบ้าง
ภายนอกจะเป็นยังไง
มันพูดสับกัน แปลงหญ้ามันก็กว้างนะคะ กว้างมาก
ทุกคนดูค่ะบรรยากาศดีมาก
แปลงหญ้าที่นี้แบบ
ตอนนี้เราอยู่ หลังเขาวัดหลังเขาอะไรนะ
อยู่ <laughs> หลังอ่างเก็บน้ำวัดยาง
หลังอ่างเก็บน้ำวัดยาง ทางนั้นนะคะ มองไปจะเห็นเป็นเขาชีจันทร์ค่ะทุกคน
แต่ว่าถ้าเราขึ้นไปสูงกว่านี้มันจะเห็นนะ ตรงนี้มันไม่เห็น
ใช่ไหม
ไม่แต่มันขึ้นไปข้างบนมันจะเห็นเป็นรูปพระเลยนะ
ใช่
ใช่
นี่คือบริเวณโดยรอบนะคะ กว้างมากบรรยากาศดีมาก
กว้างมาก นู่นค่ะ ช่างเขากำลังทำอยู่นะคะ อีกไม่นานก็คงได้เอาวัวมาปล่อยที่นี่
ทุกคนคะนี่นะคะ เขาชีจันทร์จะอยู่นี่ค่ะ นี่ค่ะเขาชีจันทร์
มองไปด้านทางนี้จะเห็นเลย เป็นรูปพระแกะสลัก
ใช่ค่ะเขากำลังทำหลังคาไว้เป็นที่พักวัวค่ะ ทางนี้ก็มีทางนี้ก็ทำเสร็จแล้ว เหลือแต่ใส่หลังคาค่ะ
หลายหลังค่ะ
เลี้ยงแบบปล่อยไปเลยค่ะ
ค่ะ
แบบเปิดกว้างเปิดโล่งไปเลยค่ะ
อิสระเลยค่ะ อยากกินอะไรก็กิน
บุฟเฟ่ไปเลยค่ะ ให้อ้วนไปเลยค่ะ
บุฟเฟ่สำหรับคนที่เขาไม่รักนะคะ นี่แหละค่ะ <laughs>
<laughs>
อันนี้นะคะมันคือหญ้าลูซี่นะคะ หญ้าลูซี่มีโภชนาการสูง มีคุณค่าทางอาหารสูง และสัตว์ก็ชอบกินด้วย ปลูกง่ายเกษตรกรนิยมปลูกกันมาก ดูในพื้นที่นี้นะคะ มีแต่หญ้าลูซี่หมดเลย
นี่ค่ะ เต็มนี่เลยนี่คือหญ้าลูซี่หมดเลย
เวลาฝนตกมาก็ชุ่มฉ่ำสัตว์นิยมกินนะ ปลูกง่ายเกิดง่าย
ถ้าสัตว์มาอยู่แบบนี้สัตว์จะมีความสุขในการแน่นบึกบึน <laughs>
สัตว์สามารถอาจจะกินได้แบบกลมดิกเลยนะเนี่ย เพราะว่าหญ้ามันแบบอิสระมาก เพราะว่าหญ้าลูซี่นี่แบบถ้ากินไปแล้วฝนตกมาทำให้ชุ่มฉ่ำมันก็สามารถเกิดขึ้นมาได้อีก
ใช่ค่ะสามารถเกิดได้เรื่อยๆเลยนะคะ
ไม่ใช่ว่า ฝนตกมานี่ถ้าฝนดีนี่ หญ้าก็ขึ้นแบบเยอะเยอะมาก
และนี่ก็จะเป็นฟาร์มอันที่ฟาร์ม
<laughs> มั่ว แล้วนี่จะเป็นฟาร์มที่2ของเรา
เอาใหม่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  <laughs> เล่น เล่น
<laughs> ให้กู ไม่มันเซ็น
หนึ่งสองสามและนี่ก็จะเป็นฟาร์มที่2ของเรานะคะ ซึ่งเสร็จไปแล้ว 40% ค่ะ
และรออัปเดตตอนต่อไปนะคะ อาจจะได้เอาวัวกลุ่มไหนพันธุ์ไหนมาลงนะคะ
เดี๋ยวเราค่อยอัปเดตกันนะคะ
หญ้าตัวนี้ก็เป็นหญ้าลูซี่ แปลงหญ้าลูซี่มีประมาณ3ล็อก
ใช่ค่ะ
อนาคตก็อาจจะมีโรงเรือน อะไรเพิ่มเติม
โรงเก็บฟางอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะมา
อัปเดต
อัปเดตให้ดูภายหน้าค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เลนวายเลนวาย
โอ้โห แค่ทาง
ทางค่อนข้างจะดีนิดหนึ่งนะคะ อนาคตเราอาจจะมีการทำทางเพิ่มให้มันขับเคลื่อนได้ดีกว่านี้นะคะ อันนี้ค่อนข้างจะ
ทุลักทุเลหน่อย
คออาจจะเคล็ดได้นะคะ ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะคะ
โอ้
ถึงจะขับได้ เพราะว่าถ้าไม่เชี่ยวชาญนี่อาจจะ
นี่แหละ ตีลังกา
เพราะว่าทางค่อนข้างที่จะโอ้โห
สุดยอดโอ้ my god
ผจญภัยขั้นสุดเลยนะคะทุกคนค่ะ
นี่นะคะ ทางก็นี่แหละค่ะ
เราต้องเกาะดีๆนะคะ ถ้าเรานั่งข้างหลัง
นี่ ฝนตกฝนตกค่ะมันก็เลยมีน้ำด้วย เส้น 331
ใช่ค่ะถนนเส้น 331 หลัง
อ่างเก็บน้ำค่ะจ้า
อ่างเก็บน้ำวัดยางนะคะ
นี่ต้นแพงต้นมะพร้าวสวนมะพร้าว
ทางเข้าค่อนข้างจะทุลักทุเลแต่ถ้าเข้าไปข้างในบรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีมากมองเห็นเขาชีจันทร์ได้สวยวันไหนที่แดดแรงๆนี่แบบเยี่ยมจริงๆ
เหมาะแก่การมานอนพักผ่อน
ใช่ ลมเย็นมาก
นอนเลี้ยงวัว ใช่ค่ะ
นอนเลี้ยงวัว อนาคตเราจะมานอนเลี้ยงวัวกันนะคะ